จุ่มเรียบสัวปาดวันนี้จะพาเพื่อนๆไปตะลุยกินตลอด 4 วัน 3 คืนเรากินอะไรกันบ้างที่กัมพูชา แต่ละเมนูนะครับเราเน้นให้เป็นเมนู local ทั้งหมดเลย เราเปิดมื้อแรกกันที่จังหวัดบันเตียเมนเจยข้างปราสาทบันทายชมาครับเมนูที่ปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือข้าวผัด ส่วนผมเลือกกินต้มมะระกับต้มเนื้อ ซึ่งฝีมือก็คล้ายๆกับคนไทยนะครับค่อนข้างที่จะอร่อยอันนี้เป็นเมนู local 100% นะครับนั่นก็คือปลาร้าปิ้งบนเตาฟืน
อร่อยอร่อยอร่อย รสชาติเหมือน ปลาร้าบองบ้านเรา ปลาร้าสับแถวภาคกลาง
นะครับก็ถือว่ารสชาติคล้ายกับบ้านเราเหมือนกันมื้อนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดพระวิหารเมืองเกาะแก่นะครับหลังจากที่เราทัวร์ปราสาทเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครับอร่อยมากลกลักเนื้อนะเป็นเมนูเฉพาะน้ำจิ้มเขาจะเป็นพริกไทยกับมะนาวนะครับผสมกันอันนี้ผมเอามาลองที่บ้านแล้วถือว่ารสชาติ special อร่อยมากครับผมมื้อต่อไปครับอาม็อกนะเป็นอาหารประจำชาติกัมพูชาเรากินกันที่ด้านหน้าปราสาทพระขันนะครับผมกินคนเดียวเลยถ้วยเดียวรสชาติก็ถือว่าจืดนะสำหรับผมเนาะนะครับเป็นแกงบ้านเราจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับส่วนท่านอื่นเนี่ยเขาก็กินข้าวผัดกะเพราซึ่งถือว่าผัดกะเพราได้เหมือนกับบ้านเรามากสำหรับเมนูอาหารเช้าครับเราเลือกที่จะกินเฝอนะครับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละซึ่งเป็นเฝอโกก็คือเฝอเนื้อนั่นเอง
ว่าไงครับเชฟ
ซึ่งเป็นอาหารที่ชาวกัมพูชานิยมทานในช่วงเช้ามากๆ นอกจากเฝอเนื้อแล้วครับเราก็ยังกินข้าวไก่ย่างไก่ย่างเนี่ยไม่ใช่เป็นชิ้นๆเหมือนบ้านเรานะครับมาเป็นน่องมาเป็นสะโพกเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปาเตซึ่งเป็นอาหารของอาณานิคมฝรั่งเศสเมื่อก่อนนะครับก็หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนี่ครับเฝอโกหรือว่าเฝอเนื้อนะชามละประมาณ 2 เหรียญกว่าๆนะครับก็ประมาณ 80 ก็ใกล้เคียงกับบ้านเราส่วนที่ผมกำลังกินอยู่นั่นก็คือข้าวไก่ย่างครับไก่ย่างที่นี่เนี่ยเหมือนจะเป็นไก่บ้านนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเนื้อเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นเมนูปาเตนะครับทาตับน้ำซุปอร่อยมากเป็นน้ำซุปมะนาวนะครับเหมือนต้มมะนาวดองบ้านเราที่เหลือก็จะเป็นส่วนของเครื่องเคียงนะครับผมว่าข้าวไก่ย่างที่เนี่ยข้าวเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวเนื้อไก่เองเนี่ยก็เป็นชิ้นใหญ่ๆโตๆมาเลยนะครับสำหรับคนที่กินจุๆนะอันนี้เป็นมื้อเช้าอีกมื้อนึงครับเมนูเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวไทยนะครับก็เหมือนกับบ้านเราแล้วก็ผัดไทยกัมพูชานะงงไหมชื่อผัดไทยแต่เป็นผัดไทยแบบกัมพูชานะครับอีกเมนูหนึ่งสำหรับข้าวเช้าก็คือข้าวหมกไก่ย่างนะก็ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยครับเมนูนี้เป็นข้าวต้มสำหรับข้าวหมกไก่ย่างก็เขาก็จะหมกเหมือนกับบ้านเราอะนะครับแต่รสชาติจืดกว่าอันนี้ก็เป็นสภาพของร้านอาหารเช้าถ้ามีโอกาสมาลองกันที่กัมพูชาครับ